ครับ หลังจากที่เดวินาไม่ได้ อัปเดตเรื่องกล้วยมานานนะครับ กล้วยของเดวินาก็เจริญเติบโตแล้วนะครับ ตอนนี้ เดวินาจะพามารีวิวเรื่องกล้วยนะครับชมกล้วยที่เดวินาปลูกไว้ประมาณกลางเดือนกรกฎาคมนะครับ มาดูได้เลยครับว่ากล้วยของเดวินาที่ปลูกไว้จะเป็นยังไงครับ มีทั้งหมดก็9ต้น10ต้นนี่แหละครับ ประมาณนี้นะ นี่เป็นกล้วยหอมทองนะครับ ก็ยังเจริญเติบโตอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเดวินาก็มีปุ๋ย นะครับ ให้อินทรีย์วัตถุไปเรื่อยๆนะครับ ต้นก็เจริญเติบโตนะครับ ใบก็จะใหญ่นะครับ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้หน่อเขาก็แทงขึ้นเยอะนะครับกำลังแทงขึ้นเยอะเลยนะครับ ถ้าจะนับก็ราวๆ5 เดือนกว่าๆนะครับ ต้นกล้วยของเดวินาก็จะ รู้สึกว่าจะมีหน่อนะครับ หน่อขึ้นมาเกือบทุกต้นแล้วนะครับ อย่างต้นนี้ก็3 ต้นนะครับ ก็ประมาณเดือน อีกประมาณสัก15 วันก็จะได้ตัดหน่อแล้วนะครับ ก็จะได้ตัดหน่อแล้วก็เหลือหน่อไว้นะครับต้นนี้ก็มีหน่อแล้วนะครับ3 หน่อนะครับ สังเกตได้ว่า ข้างล่างนี่จะรกนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ปล่อยหญ้าไว้นิดนึงก็ไก่ก็จะเขี่ยนะครับ ไก่ก็จะเข้ามาเขี่ย ส่วนต้นนี้ นี่ ช้าที่สุดนะครับไม่มีหน่อครับ ยังไม่แทงหน่อนะครับ ยังไม่ออกหน่อ นะครับต้นนี้ เข้าไปไม่ได้ครับ เป็นกองไม้นี้ ส่วนต้นนี้ก็หน่อ โตเลยทีเดียวนะครับ ก็คงจะราวๆสักอีก15 วันก็จะตัด ใกล้จะแทงปีนะครับ ต้นนี้โตที่สุดนะครับต้นนี้ โตที่สุดในบรรดา จะเห็นได้ว่าเดวินาตัดหน่อไป2 ครั้งนะครับ2 ครั้งแล้วนะครับ ตัดหน่อไป2 ครั้งแล้ว ก็จะตัดอาจจะตัดพร้อมกันตอนประมาณอีก15 วันนะครับ กับรวมต้นอื่นๆนะครับ ยอดใบ สมบูรณ์นะครับ เต็มที่นะครับ พร้อมที่จะให้ผลผลิตนะครับ อันนี้เป็นหอมทองครับต้นหอมทอง จะสังเกตว่ายอดเขาจะบิดๆนะครับ ต้นนี้ก็ เห็นได้ว่าปุ๋ยที่ เป็นปุ๋ยธรรมชาตินะครับ ปุ๋ยหมักธรรมชาติ ต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตดีแล้วก็ต่อเนื่องนะครับ ไม่ชะงักนะครับ สมบูรณ์มากครับต้นนี้ คงอีกไม่นานนะครับ อีกไม่น่าจะเกิน2 เดือน ปีก็แทงปีออกมาแล้วนะครับ ต้นนี้ก็สมบูรณ์นะครับ โตแล้ว โอเคครับ แค่นี้ครับสวัสดีครับ